ผมเพิ่งเลิกกองถ่าย MV นะ เป็น MV ที่กรามแตกครับผมกรามแตกกับกระโหลกตรงนี้ แล้วก็ข้อมือ แตกนะครับ <laughs> เมื่อคืนเลยไม่ได้ไลฟ์เล่นไม่ได้ดูเลย ใช่กรามตรงนี้เลยครับ ไม่เจ็บไม่เจ็บสบาย เนี่ยโหนกแก้มหน่อยเลย เดี๋ยวก็คงจะช้ำหน่อยเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันลึกเข้าไปกระดูกเลย เช้าเช้าทำอะไรกันอยู่ทำไมตื่นเช้ากันมากเลย <laughs> เมื่อคืนเป็นไงเห็นเขาบอกว่าอะไรนะกามินไลฟ์ใช่ไหมไลฟ์แล้วก็คนดูเยอะกว่าผมอีกใช่ไหมคนดู600-700คนทำมาหากินสู้ๆนะครับ วันนี้ โดนโซ่ฟาดนะครับผม หัวแตกข้างในกระดูกนะครับ ตรงนี้แตกแล้วก็ข้อมือ <laughs> เลือดผมมาเต็มไปหมดเลยตอนนี้